สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Guay Kanta ไม่รู้ว่า ผู้ติดตาม สองพันหกร้อย กว่าคน ไม่รู้ว่าจะมีใครเข้ามาดูหรือเปล่านะคะ เพราะว่าวันนี้จะเป็นการไลฟ์สดครั้งแรกของทางช่องนะคะ ปกติช่องเรา ช่อง Guay Kanta เนี่ย ก็จะมีช่วง Great Trip with Kanta ที่พาเที่ยวนะคะ แล้วก็มีช่องเกี่ยวกับ ดี ไอ วาย น้องหมาน้องแมว แล้วก็รายการเกี่ยวกับเข้าครัวทำอาหารบ้างนะคะ แล้วแต่โอกาส แต่วันนี้ก็เลยมีความคิดว่าจะลองมาไลฟ์สดในช่องดู มีโอกาสดีก็เลยจะพาเพื่อนๆมาเดินขึ้นวัดพระธาตุ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตรงวัดพระธาตุแม่เย็นนะคะ เพิ่งมาถึงตอนนี้อยู่ลานจอดรถ วัดพระธาตุแม่เย็นเนี่ย เขาจะตั้งอยู่บนดอยนะคะ อยู่บนเนินด้านทิศตะวันออกของตัวเมืองอำเภอปาย วันนี้เราจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูวิวมุมสูงนะคะ จะเห็นวิวของอำเภอปายในตัวเมืองเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแพนกล้องไปให้ดูว่าเห็นยังไงจะได้ลองดูนะคะ มีด้านหลังนี่นะคะ อ๋อ เดี๋ยว กลับกล้องให้ดูก่อน ตรงเนี้ยด้านบนเนี่ย เป็นลานจอดรถของวัดพระธาตุแม่เย็นนะคะ ตรงโน้นน่ะ วัดพระธาตุแม่เย็นในส่วนเนี้ยที่เขาบูรณะเนี่ย เพราะว่ามีไฟไหม้ บริเวณนี้มันจะเป็นป่าสักป่าตองตึงเยอะนะคะ มันก็หน้าแล้งใบไม้แห้งมันก็เยอะ พอบริเวณนี้เกิดไฟไหม้ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงบูรณะนะคะ แต่ส่วนตรงนี้เนี่ย เป็นส่วนที่ตั้งของมองจากด้านบนเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นจากด้านบนเนี่ย เศียรพระองค์ใหญ่ๆอยู่ข้างบนนู้นนะคะ เดี๋ยววันนี้จะลองพาเพื่อนๆเดินขึ้นบันไดนี้ไปกราบสักการะพระองค์ใหญ่ด้านบนนะคะ นี่ทำเหมือนวัดพม่าเลยนะคะ มีสิงห์คู่อยู่ด้านหน้า แต่เป็นบันไดทางขึ้น เดี๋ยวเราจะดูว่าจากชั้นล่างขึ้นไปถึงชั้นบนเนี่ย มีกี่ขั้นนะคะ แล้วก็ใช้เวลากี่นาที คิดว่าไม่น่าจะนาน เดี๋ยวจะเดินแล้วก็นับไปเรื่อยๆเดี๋ยวรออีกสองนาที จับเวลาเดินขึ้นไป ด้านบนพระพุทธรูปด้านบน จะเรียกว่าพระพระสักยมุนี อะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้แล้วจะเห็น มีคนขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองเดินเลยดีกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสอง สามสาม สามห้า สามหก สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่ห้าสิบ ห้าสิบสี่ ถึงแค่ลานตรงที่พักนี่ก็ห้าสิบสี่ขั้นแล้วนะคะ ลองกลับไปดูมุมด้านหลัง ยังมองไม่เห็นตัวอำเภอนะคะ ห้าสิบสี่ขั้น เดินต่อ ห้า เก้า หก สิบ ตอนนี้อยู่ในขั้นที่หนึ่งร้อยแล้วค่ะ ครบหนึ่งร้อยแล้ว ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ไม่รู้มีกี่ขั้นเนี่ย
Bad right now. And also taxes and stuff. Like we have to pay almost half.
ร้อยห้าสิบ ถึงตรงที่พักตรงนี้ เจ็ดสิบเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหมือนจะหน้าซีดเลย แดดร้อน ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด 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 โอเค นับต่อ โอ้ องค์พระอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละค่ะ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สองร้อย ตอนนี้สองร้อยขั้น น่าจะเกินครึ่ง เกินครึ่งทางแล้วค่ะ สองร้อยขั้น ด้านบนก็เห็นองค์พระละ ถึงด้านบนแล้วนะคะ สองร้อยเก้าสิบห้า ขั้นนะคะ จากข้างบน จากข้างล่าง ลงมา จากข้างล่างขึ้นมาถึงด้านบนนะคะ ที่พระใหญ่องค์สีขาวด้านบนของวัดพระธาตุแม่เย็นนี้นะคะ มีทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบห้า ขั้นนะคะ เมื่อกี้เดี๋ยวนะ ใช้เวลาเดิน หก นาทีนะคะ ห้า นาทีกว่าๆ หก นาที ก็ถือว่า โอ้ย เดี๋ยวนับกัน เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูวิวจากด้านล่างนะคะ สวัสดีค่ะ มีเพื่อนๆเข้ามาดูหนึ่งคน เป็นการไลฟ์ครั้งแรกของช่อง Guay Kanta นะคะ ก็เลยมาชวนเพื่อนๆเดินขึ้นบันไดตรงวัดพระธาตุแม่เย็นนะคะ เพื่อที่จะมาดูวิวมุมสูง ของอำเภอปายนะคะ ตอนนี้เราอยู่ด้านบน ของวัดพระธาตุแม่เย็นนะคะ ขึ้นมาไหว้พระองค์ใหญ่ตรงนี้นะคะ ใกล้จะวันพระใกล้จะเข้าพรรษาแล้วก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆมา เดินขึ้นมาสักการะบูชาพระด้านบนนี้นะคะ เป็นพระองค์ใหญ่ที่มีศรัทธา เขามาสร้างไว้นะคะ มีชื่อว่าพระพุทธโลกุตตรมหามุนีนะคะ สาธุ ให้เพื่อนๆได้ขอพรแล้วก็รับโชคกันนะคะ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเผื่อใครอยากจะเสี่ยงโชค เพราะว่าเมื่อกี้ที่เดินขึ้นมา นับขั้นบันไดขึ้นมาเนี่ย ทั้งหมดมี สองร้อยเก้าสิบห้า ขั้นนะคะ จากด้านล่างลานจอดรถด้านล่างที่เพื่อนๆเห็นตรงหลังคาแดงๆที่เป็นโบสถ์อุโบสถของวัดนะคะ ตอนนี้ทางวัดพระธาตุแม่เย็นเขากำลังอยู่ในช่วงปรับปรุงนะคะ เพราะว่าวิหารโบสถ์เก่าเนี่ยถูกไฟไหม้ บริเวณนี้มันจะเป็นป่า ป่าสักป่าตองตึงนะคะ เวลาหน้าร้อนเนี่ยเขาก็จะมีใบไม้แห้งเยอะ แล้วก็เกิดไฟไหม้ไฟป่านะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงบูรณะ เวลามากราบไหว้เราก็จะขึ้นมาด้านบนเนี่ยจากมุมนี้นะคะ ที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นทิศตะวันออกของอำเภอปายนะคะ พอเรามองไปด้านล่างเนี่ยก็จะเห็นตัวตัวเมืองตัวอำเภอทั้งหมดนะคะ ด้านขวาก็จะเป็นฝั่งที่จะต้องไปทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนตัวเมือง ด้านซ้ายก็จะกลับออกเชียงใหม่นะคะ เพราะว่าแม่ฮ่องสอนเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยที่ราบจะน้อยนะคะ จะเป็นที่ราบกลางหุบเขา จะมีภูเขาหุบเขาล้อมรอบนะคะ เวลาเกิดฝนหรือว่าหน้าหนาวเนี่ยมันก็จะเกิดหมอกได้ง่าย เพราะว่าเป็นที่แอ่งกระทะเพื่อนๆทักทายกันได้นะคะ ทักทายกันเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวก็สักพักก็จะปิดไลฟ์แล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นไลฟ์ครั้งแรกของทางช่องก็เลยจะมาลองไลฟ์ดูนะคะ ก็อยากจะพาเพื่อนๆมาทำบุญไหว้พระ แล้วก็ดูวิวของอำเภอปายในมุมสูง สามร้อยหกสิบ องศานี้นะคะ เห็นโดยทั่วเลย ยังไงก็ฝากติดตามกับทางช่องด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปช็อตคลิปอะไร เวลาไปเที่ยวที่ไหนก็จะลงไว้ให้เพื่อนๆ เพราะว่าทางช่องของ Guay Kanta เนี่ย แรกเริ่มเนี่ยก็จะมาจากคลิปที่พาเพื่อนๆท่องเที่ยวนะคะ สัญญาณ <laughs> มีสายเข้าค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกับทางช่องด้วย แล้วก็พาไปเที่ยวที่ไหนๆก็จะคอยลงอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ เมื่อกี้ที่เราเดินขึ้นมาเนี่ย สองร้อยเก้าสิบห้า ขั้นเนี่ย ก็ใช้เวลาไม่ถึงห้า ประมาณห้านาทีค่ะ ห้าหก นาทีเนี่ยนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆได้รับบุญวันนี้ที่เรามาไหว้พระกันนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกับทางช่องด้วยค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย